วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ วันนี้คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่กำลังคิดอยากจะลงทุนนะคะ อยากจะลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีช่วงนี้กำลังคิดกำลังตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะไปสอบราชการหรือติดต่อราชการ มีโอกาสสำเร็จนะคะ ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เอกสารนะคะ การยื่นเอกสารมีโอกาสสำเร็จราบรื่นนะคะ การเจรจาค้าขายหรือการเจรจาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะคะสำเร็จราบรื่นนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องตัวนะคะ การเงินคล่องตัวนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาคนที่คุณรอนะคะ มีโอกาสสมหวังนะคะ ช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามา การเงินคล่องตัวนะคะ เป็นพิเศษ การเจรจาสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เดินทางดีได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ ได้สิ่งดีๆกลับมา ขอให้คุณโชคดีค่ะ